สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่องพลายบัวทองนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ก็พาคุณพ่อคุณแม่มาเยี่ยมปู่คำแก้วนะคะ ปู่คำแก้วก็เป็นช้างตกงานนะคะ ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะแม่ ไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ วันนี้น้องก็มาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ คุณปู่ก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ มาอยู่ที่บ้านหมู่บ้านจินดานะคะ บ้านพลายบัวทองนะคะ ไงก็ฝากแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ถ้ามีคะแนนก็จะสร้างบ้านให้คุณปู่ตรงนี้เลยนะคะ แม่ จะสร้างบ้านคุณปู่ให้ตรงนี้เลยนะคะ ทั้งปู่ทั้งควาญก็อยู่ด้วยกันตรงนี้นะคะ แม่ ก็จะให้อยู่ตรงนี้เลยนะคะ คุณปู่ก็คงจะไม่ได้กลับไปอยู่ที่บ้านศาลานะคะ จะให้คุณปู่อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนฟานก็จะดูแลคุณปู่อยู่ที่นี่นะคะ ส่วนทางครอบครัวเขาก็อยู่นู่นนะคะ อยู่ที่บ้าน สร้างบ้าน ถ้ามีเงินสร้างบ้าน คะแนนสร้างบ้านก็จะสร้างบ้านอยู่ที่เดิมนะคะ โอ้ ดูคุณปู่ คุณปู่นี่ยังซ่านะคะ ม้าเดินผ่านไม่ได้เลย ทั้งขาหน้าขาหลังเลยนะคะ คุณปู่บอกว่าอย่ามาเข้าใกล้นะเด็กๆ เดี๋ยวเจอนะ ขาหลังไม่ใช่ย่อยนะ ถึงปู่ขนาดนี้ปู่ก็ไม่ย่อยนะ ปู่ชูงวงหาอะไรเนาะ คุณปู่นี่เนาะ ว่าไงคุณปู่ ชูงวงหาอะไรคุณปู่ หืม คุณปู่ เออ หันหน้าหล่อๆ มาให้คุณแม่ดูหน่อยเร็ว เร็วปู่เร็ว เป็นช้างตกงานนะคะ อายุ 60 กว่าปีแล้วมั้งนี่แม่ แม่ควาญก็ยังไม่ได้ถามพ่อควาญเลยนะคะ ว่าอายุเท่าไหร่แล้วนะคะนี่ ปู่บอกว่าชอบใจมากเลย ดีใจนะคะ คุณปู่ดีใจที่ได้มาอยู่บ้านจินดา มีเพื่อนๆ เยอะนะคะ แล้วก็นอนหลับสบายด้วย อยู่ที่บ้านศาลาติดถนนเนาะ ติดถนนก็พักผ่อนไม่เต็มที่นะคะ อยู่นี่สายนอกก็ไม่มีรถวิ่งนะคะ ยังไงก็ฝากให้แม่ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจปู่คำแก้วด้วยนะคะ ตอนนี้พ่อควานขาดก็คือผ้าห่มนะคะแม่ ผ้าห่มกันหนาวนะคะ เพราะว่า ผ้าห่มแม่ควานให้ก็ ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่นะคะ มันหนา มันบางเกินนะคะ บางเกิน หนาวไหมคุณปู่ นอนคืนหนาวไหมนี่ คุณปู่บอกว่าถามได้แม่ควาน หนาวสิ ขนาดคนก็ยังหนาวขนาดนี้นะคะ คุณปู่จะหนาวขนาดไหนเนาะ คุณปู่ก็คงหนาวเช่นกันนะคะ แต่เขาก็พูดไม่ได้นะคะ แม่จ๋า ธรรมชาตินะคะ เราก็จะห่มผ้าให้เขาก็ห่มไม่ได้นะคะ อาศัยอาบแดดเอาก็แล้วกันเนาะคุณปู่เนาะ อาบแดดก็จะหายหนาวช่วงเช้านะคะ แต่คุณปู่นี่ได้ที่นอนดีมากๆ เลยนะคะ แม่ดูที่นอนคุณปู่นะคะ ดีมากๆ เลยนะคะ ดูเจ้าของก็สั่งให้นอน อึบ อึบ ดูตาคนแก่นอนเด้อแม่เด้อ ดูนะคะ มองข้างหนึ่งก็จะเป็นช้างสองประเภทนะคะนี่ เพศหนึ่งเป็นพัง ข้างหนึ่งเป็นพังนะคะแม่ ข้างหนึ่งเป็นพลายนะคะ ถ้าถ่ายข้างหนึ่งนี่พังแน่นอนนะคะ เหมือนพัง ถ้าถ่ายข้างหนึ่งก็มีงาก็เป็นพลาย คุณปู่บอกว่าอย่ามาแซวเด้อแม่ควาน คุณปู่ยังเตะปี๊บดังอยู่นะ คุณปู่ว่าโชว์งวงให้ดูอีก นี่ความหล่อของปู่ ปู่เท่ไหม ปู่เท่มากๆ เลย ดูท่าคุณปู่นะคะ ถ้าเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้คงเท่ใหญ่เลยคุณปู่ ท่านี้ปู่จัดให้แม่ๆ โดยเฉพาะ ปู่บอก ปู่จัดให้โดยเฉพาะเลย ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณปู่นอนรับแขกนะคะ นอนรับแขก ให้แม่ควานขึ้นขี่ได้ไหมน้อนี่ คุณปู่ จะพาไปไหนนี่ จะพาคุณปู่เดินออกกำลังกายนะคะ เจ๊ให้ถ่ายคลิป ดูนะคะ เออ ท่านี้สวยมากคุณปู่ สวยมาก สวยมากเลย คุณปู่ นี่นะคุณปู่คำแก้วนะคะ ช้างตกงานนะคะ ก็รอกำลังใจจากแม่ๆ ทุกๆ ท่านนะคะ
วันที่ 23 จะต้นขาดตอนนี้ออนไลน์
ยังไง วันที่มานะ
23
23 มาเหรอ
23 บายศรีสู่ขวัญ
บอยจานแล้ว
โอ้ยแล้ว
วันที่ 23 นะคะแม่ ยังไงก็ฝากไอ้แม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันที่ 23 จะบายศรีสู่ขวัญ รับฝันคุณปู่ที่เสียฝันนะคะ ตอนบ้านไฟไหม้นะคะ ยังไงก็ฝากแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ กับครอบครัวปู่คำแก้วได้นะคะ ดูนะคะ สะบัดหูดิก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  เอ้ย ทำอย่างนี้เชื่องมากค่ะแม่แม่ เชื่องมากเลย เชื่องมากๆ เลยนะคะ อีโชว์ความหล่อให้แม่ดูด้วย โชว์ความหล่อให้ดูด้วยนะคะ ว่าคุณปู่หล่อขนาดไหน ยังไงก็ฝากให้แม่ด้วยนะคะ วันที่ 23 นะคะ บายศรีสู่ขวัญคุณปู่นะคะ
ขาดอยู่ 18,000 คะแนน เก็บได้ 2,000 คะแนนแล้ว
บุญมานะ
ได้ 2,000 คะแนนแล้ว ยังขาดอีก 18,000 คะแนน
ยังขาดคะแนนอยู่ 18,000 คะแนนนะคะ แม่ๆ ท่านใดจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่จ๋า เพราะว่าบ้านคุณปู่ไฟไหม้หมดนะคะแม่จ๋า จะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ก็ทักมาทางไอดีไลน์ของพ่อควานเลยก็ได้นะคะแม่ พ่อควาน ไอดีไลน์อะไร
0627
0627 อะไรอีก
605240
625240
0627 6052
เอาแต่ละขั้นตอนอย่าเร็ว 06
27
27
60
60
52
52
40
40 นะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะแม่จ๋า ยังไงก็ฝากด้วยเนาะ ฝากไอ้แม่ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังขาดคะแนนนะคะ ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญปู่คำแก้วนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ แวะมาเมตตาป้อนผลไม้ช่วงเย็นได้นะคะแม่จ๋า ช่องปู่คำแก้วนะคะ ควานนายสังวาลย์ อินสำราญนะคะ ยังไงก็ฝากไอ้แม่ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญนะคะ ฝากด้วยนะคะ ตอนนี้ยังขาดคะแนนอยู่ที่ 18,000 คะแนนนะคะแม่ 18,000 คะแนนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะพาคุณปู่ออกเดินเที่ยวนะคะ ออกกำลังกาย ครับ โชว์ เออ ดู ถึงปู่จะอายุเยอะ แต่ปู่ก็ทำได้ทุกอย่างนะ ปู่บอก ยังไงก็ฝากไว้แม่ด้วยนะคะ ฝากปู่คำแก้วไว้นะ อ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆ ท่านด้วยเนาะแม่เนาะ
ไม้ขอบคุณครับ
รักปู่คำแก้วน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ แม่จ๋า ฝากด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆ ท่านนะคะ ฝากด้วยนะคะ แม่ๆ ท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ